F800GS จดทะเบียนปี 2016 เลขไมล์เพียง 30,000 กว่ากิโลเมตร มาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มแบบ full option จัดแต่งอะไรบ้าง สวยแค่ไหนได้ไมล์แท้ไหม มา ได้มาคันนี้ครับ วิ่งมาครับ นี่มาดู 35,517 กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเรือนไมล์สวยใสเหมือนใหม่ครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวง มาครับ หัวโช้คสวย นี่ต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยขันรอยสวิตเลย แผงคอบนเดิมสวยครับ ตุ๊กตาแฮนด์แต่งคันนี้ยังเป็นแฮนด์เดิมนะ ประกับไฟฟ้าเดิม ตัวต่อต่างๆ ไม่มีละลาง ปลอกแฮนด์แต่งครับ มือคลัตช์นะครับ มือเบรกเป็นของเดิม ไม่คด ไม่งอกระปุกมันเบรก สวยใส ไม่มีรั่วซึมแน่นอน การ์ดแฮนด์แต่ง คันนี้นี่กุญแจกี่ดอกวิน อันนี้กุญแจมีมาให้ 2 ดอกนะครับ ชุดครอบถังเดิมสีเดิมครับ นี่ฮะ มีสติ๊กเกอร์กันถังมาให้ด้วยน็อตเดิมทุกตัว และสติ๊กเกอร์ลายต้องบอกว่าลาย tricolor สีน้ำเงินขาวยอดฮิตแบบนี้นะครับ เบาะนั่งจะคนเป็นหนังเดิมนะฮะ ไม่มีขาด ไม่มีรูครับ อันนี้มาพร้อมกับปี๊บด้านข้างแต่งนะครับ จาก Touratech นะฮะ ด้านหลังนะครับ เพิ่มเติมให้มาอีก 1 ใบนะครับ นี่จาก Northway มาด้านหน้าครับ คันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งจากกีวีนะครับ เป็นของแท้นะครับ ขนาดใหญ่น็อตเดิมทุกตัว การ์ดไฟหน้าแต่งครับ นี่ฮะ โคมไฟหน้าเดิมสวยใสครับ ปากนกเดิมไม่มีแตกร้าว คันนี้มาพร้อมกับชุดไฟสปอร์ตไลท์คู่หน้าอีก 2 คู่นะฮะ กระบอกโช้คคู่หน้าสวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้าง บังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีแตกร้าวยางด้านหน้าคันนี้ ผมให้ไปเลยนะคันนี้ 80% นะครับ ขอบรถด้านหน้าคันนี้ครับ ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับ ที่รั่วสวยนะฮะ จานเบรกด้านหน้ามาดูครับ ต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ กระบอกโช้คด้านล่าง ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยๆเลยฮะ การ์ดหม้อน้ำแต่งนี่มีมาให้ด้วยนะครับ คอท่อสวยนะครับ อกล่างสวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านล่างนะฮะ มา ชุด crash bar ด้านข้างแต่งนะครับ fairing ด้านข้างแต่งเช่นเดียวกันนะครับโลโก้อยู่ครบไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวแข็งเครื่องเดิมนะครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเฟรมเดิมสวยนะนี่จะบอกว่าเฟรมเดิมสวยเลยนะครับไม่มีรอยถลอกนะฮะพักเท้านะครับด้านขวายางเต็มๆแบบนี้ครับขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับสวิงอาร์มด้านขวาไร้ริ้วรอยครับโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับ ขอบล้อด้านหลังคันนี้ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับที่ลวดด้านหลังครับมีคราบดำบ้างเล็กน้อยครับตามการใช้งานกันดีดล้อหลังก็มีมาให้ด้วยแต่ยางหลังคันนี้ให้ไปนะครับ 95% ครับเป็นยางเบิกใหม่ไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะมาฝั่งซ้าย อ่ะมาดูที่ก่อนคันนี้เป็นท่อเดิมมาฟังเสียงท่อคันนี้กันก่อน นี่ครับสตาร์ทติดง่ายรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ขึ้นเร็วลงเร็วครับ นี่รอบเครื่องยนต์นิ่งอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดนะฮะมาจานเบรกด้านหลังครับต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับ นี่สวิงอาร์มด้านซ้ายมาดูครับไร้ริ้วรอยนะฮะพักเท้าด้านซ้ายครับนี่ครับยางเต็มๆแบบนี้คันเกียร์ไม่คดไม่งอครับคันนี้มาเพราะว่าตีนเป็ดด้านล่างแต่ง แข้งขึ้นด้านซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเฟรมสวยครับนี่มาดูเฟรมตัวนี้ก่อน ไร้ริ้วรอยไม่มีเก็บงานนะฮะ fairing ด้านซ้ายโลโก้อยู่ครบสติ๊กเกอร์เดิมนะครับไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูฮะแห้งใสตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยสัมพันธ์กันด้านขวามาพร้อมกับระบบเบรก ABS เอาละ คันนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ 219,000 บาทเท่านั้นครับ ดาวเริ่มต้นเพียง 39,000 บาทของแต่งเอาไปเลยครับทั้งหมดนี้ครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีทุกอย่างใครหาอยู่ F800GS คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ราคาเบาๆเงินสดลดได้นะอ่ะเราเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ